นี่เด้อละวันนี่เก็บไว้จังซี่ละวันนี่เงินน่ะอย่าเอาไว้หลายบอกเลขว่าหมอว่าก็เลยบ่แม่นบอกเลขดอกว่าแล้วแล้วแต่สิพิจารณาเพิ่นเว้ามาเพิ่นว่า
ค่ะ
ผู้ลูกซื้อเบิ่งนี่เด้อสองสองหนึ่งนั่นยังได้จะซื้อหลายก็ซื้อจักจักสี่ห้าร้อยหมอว่าห้อยมันบ่มีเงินปานนั้นแหล้วว่าซื้อจักร้อยจักไดจัง
เพิ่นได้จักเท่าไหร่ก็ครับงวดที่ผ่านมาสองสองหนึ่งไหมครับ
ฮะ
สองสองหนึ่งเพิ่นได้เท่าไหร่ล้านไส้
ว่ายได้ได้ได้แปดหมื่นบ่มันซื้อสองร้อยเออมันซื้อสองร้อยบาทหนึงดอกมันว่าซื้อมันบ่เคย
แปดหมื่นครับ อ่ะงวดนี้ให้หลายๆก็เก่านะครับเนาะ
บ่เคยซื้อเลขแม้แล้วบ่เคยเว้าเรื่องเลขอีก
ครับ
มีนะนี่เด้อละวันนี่เก็บไว้จังซี่ละวันนี่เงินน่ะอย่าเอาไว้หลายบอกเลขว่าหมอว่าก็เลยบ่แม่นบอกเลขดอกว่าแล้วแล้วแต่สิพิจารณาเพิ่นเว้ามาเพิ่นว่า
ค่ะ
ผู้ลูกซื้อเบิ่งนี่เด้อสองสองหนึ่งนั่นยังได้จะซื้อหลายก็ซื้อจักจักสี่ห้าร้อยหมอว่าห้อยมันบ่มีเงินปานนั้นแหล้วว่าซื้อจักร้อยจักไดจัง
เพิ่นได้จักเท่าไหร่ก็ครับงวดที่ผ่านมาสองสองหนึ่งไหมครับ
ฮะ
สองสองหนึ่งเพิ่นได้เท่าไหร่ล้านไส้
ว่ายได้ได้ได้แปดหมื่นบ่มันซื้อสองร้อยเออมันซื้อสองร้อยบาทหนึงดอกมันว่า
แปดหมื่นครับ อ่ะงวดนี้ให้หลายๆก็เก่านะครับ
มันบ่เคย
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับวันนี้แอดมินก็เดินทางมาหาคุณพ่อสำราญชัยนะครับ มาตามนัดนะครับ เพราะว่าปูปู่ฤาษีอินดำจะโทรมาบอกตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภนะครับ ในมือนี้นะครับเพื่อจะได้ตัวใดนะครับ
เออมันนั่งมึงว่ามันค่อยไปแล้ว
ครับ
ค่อยเมื่อวานนี่มัน
คุณนะคุณพ่อพนังรออยู่นะครับ
มันออกลูกเชื่อบ่
ฮะ
บอกเลขสองสามสามมันออกตีสองสามสิบสามนาฬิกานี่เออ
ฮะ พ่อครับ โอ้ย
เลขคนได้มาสองสามสามบาทนี่นี่
ควายออกลูกบ่พ่อ
เออออกลูกเมื่อวานนี่แม่
อืม ครับ
นอนอยู่นี่เราเคยก็ได้นี่ดิ
ครับ
นอนอยู่กองเฟื่องแม่ออกพอดี
เอาคือได้วิวดี
โอ้
ก็ก็นี่ดิ
บรรยากาศดีแท้
ก็ได้เลขมาเลยก็สีนี่
พ่อ
สามสามสองมันออกเวลาตีสองสามสิบสามนาฬิกา
มาแล้วกดไลค์กดแชร์ค่ะมองได้ที่โทรศัพท์
ควายออกลูกมาพ่อ
เออค่อยออกลูกบักเก้าเจริญนี่พอบัก
อืม ครับ
สวัสดีค่ะ
บักเก้าล้าน ครับผม
อ่ะสวัสดีคุณพ่อสำราญชัยนะครับ
ทางนี้มันจังเก่งเนาะ
สวัสดีค่ะคุณพ่อ
ครับผม
ปาดบรรยากาศแล้วมาคักแท้เนี่ยอยู่กับฟาร์มควายของคุณพ่อสำราญชัย
บรรยากาศคือดีแท้ นั่งอยู่เทิงห่านผู้ด้วยพ่อปกติเราก็เคยอยู่เทิงห่านหมอลำ
เพื่องก็นั่นเนาะเพื่องก็เอาเอามาใหม่ๆซื้อมาใหม่ๆว่า
ครับ
หาเพื่องมาไว้ย่านพวกเอาโลกว่านอนอยู่เบิดคืนกับยายนอนนอนซ่อม
ออกแล้วบ่พ่อ
นี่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 
นั่น
โอ้
ลูกบักห้อย
สมหมานเถอะพ่อ
ป้าด
ตัวผู้ให้ตัวแม่
ลูกบักเก่าเจริญเนาะลูกนี่
คือซื้อมวนแท้ค่ะ
อืมลูกเก่าเจริญพอมันได้ตัวแม่อีกแล้วออกมาบางอย่างก็ออกมาได้ตัวแม่อีก
โอ้
โอ้คือหมานค่ะ
นี่นี่ยังยังตัวนั้นบาดนี่สิออกอีกแล้วไว้ๆนี่แม่มันนั่น
ครับ
ป้าคือหมานแท้พ่อ
ตัวใหญ่ๆนั่น ได้แต่ตัวแม่ไหม
ป้าจะพอเรา
เพิ่นนั่นพัดได้แต่ตัวหัวอัน
ค่ะ
เออ
แสดงงวดนี้จะมีโชคนะพ่อเนาะ
คนมีโชคเอ็ดจังได้ก็หามบ่อยู่พี่น้อง
ตีสองเนาะสามสิบสามนาฬิกาบ้ามันคือตรงกับเลขฤาษีกูที่เนาะบอกสามสองสองนี่อันบักสามสามสองนี่เนาะว่า
<laughs>
ค่ะ
บอกครับ
เลขฤาษีบ่ได้นี่สองแปดเก้าแม่นบ่บัด
บอกครับ
ฤาษีองค์ดำผู้นี้บ่ได้ แปดเก้าสองนาน
ค่ะ อื
บัดมาบัดองค์ดำนี่บ่ได้เจ็ดเก้ากับแปดสี่
ม
หมอฤาษีบ่ได้สี่เก้ากับแปดเจ็ด
ค่ะ ค่ะ
พ่อที่ว่าปู่ฤาษีอินดำเหมือนไหมครับ
โอ้ เออองค์ดำนี่ผู้ฤาษีองค์ดำ
เพิ่นว่า ครับ เพิ่นว่าจะโทรมาหา เพิ่นโทรมาหาพ่อได้ยังครับ
มือมือก่อนมีมีแต่ลานบักมันได้แหละมันโทรมาไหม
ครับ อืม
ค่ะ
มันว่าอันผู้ลุงจะซื้อแล้วบ่ว่าซั่นยังบ่ทันซื้อร้านได้ว่า
ครับ
ว่าข้อยจะฝากเงินไปให้เจ้าจักหมื่นห้าเจ้าเจ้าซื้อได้มันว่ามีจะบ่เงินมีอยู่ว่า
ครับ
พอลุงมีอยู่ร้านนี่มันมันได้แปดหมื่นนี่
ปาด
ครับ
มันบ่เคยซื้อจักเทื่อบักทหารไปหากล้วยไม้ก็พอมันไป
อืม
ค่ะ
พ่อกับเพิ่นแม่อยู่ผู้มโนผู้บักใหญ่แม่ไปหากล้วยไม้ไปขายหมอทหารเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ร้านน่ะ
ซื้อตัวเท่าไรก็หมื่นห้า
บ่แล้วมัน มันว่าสิสิฝากเงินมาให้พ่อลุงหมื่นห้าให้ซื้อเลข
ครับ
ค่ะพ่อ
ข่อยเลยว่าข่อยมีอยู่ร้านได้ว่าบ่ต้องบ่ต้องฝากมาดอกข่อยว่า
พ่อตอนเพิ่นเขียนให้สองสองหนึ่ง
ค่ะ
เออสองจุดหนึ่งอันนั้นตอนข่อยบ่ซื้อ
ลักษณะแบบใดก็คุณพ่อเพิ่นตอนไปเจอฤาษีเห็นไหมคล้ายๆยังก็ครับ
โอ้หมอหมอหมอนั่นบ่หมอให้ฟังบ่
ครับครับ
หมอหมอไผหนอบอกให้ฟังหนอว่าบักบ้านเราข้ามมันแล้วหมอทหารรุ่นเดียวกัน
ค่ะ
มันว่าคันมึงอยากรวยมึงขึ้นไปภูมโนนี่ฤาษีองค์ดำเพิ่นจะอยู่หันว่าแต่ว่าบ่บอกเลขหรอกเพิ่นเพิ่นหักสิเว้าของเพิ่นไปหันหมอนั่นว่า
ครับ
หมอเลยขึ้นไปหากล้วยไม้อยู่หันไปพ้อเพิ่นพอดีนี่
อืม ค่ะ
องค์ดำนี่ เพิ่นเลยว่า บ้าเงินนี่เราว่าอย่าอย่าอย่าเก็บไว้หลายเด้อว่าซั่นเจ้าเจ้าเป็นทหาร เก็บไว้จักสองร้อยยี่สิบเอ็ดบาทหั่นเรามาบอกเลขกูบ่หมอน่ะว่าหรือจังได๋หมอก็คิดอยู่เด้
ครับ
หมอบ่เคยซื้อเลขเนาะ
อ๋อ บอกว่าเงินนี่อย่าเก็บไว้หลายบ่พ่อ
บาทนี่บ่คัก เออบ่ให้เก็บหลายบาทแล้วเราเขียนให้บาทนี่มัน คนมันปึกหลายเราว่ะเพิ่นเว้าเพิ่นเลยเขียนตัวนี้ตรงๆเลยได้บาทนี่
ค่ะ
เขียนเป็นเลขไปเลยนะ
งวดสองสองหนึ่งน่ะแม่น
ตัวใดพ่อ
เอองวดเอองวดสองตัวหนึ่งแล้วเราเขียนลงนี่เด้อนี่เราว่า
บ่พ่อ ค่ะ
นี่นี่แบบจื้อไว้แบบนี้มาบอกเลยข้างหมอว่าได้กล้วยไม้มาหมอมาบอกให้พ่อให้แม่หมอซื้อซื้อวันแต่ตระกูลหมอละพี่น้อง
ค่ะ
โอ้สามตัวตรงๆ
น้องหมอละซื้อเหมือนกันนะ
สองสองหนึ่ง
เป็นเป็นเลขของปู่องค์ดำติจ้ะพ่อ
นี่เออองค์ดำคนนี้อยู่ผู้มโนใหญ่นะเพิ่นมองมองฤาษีเราอยู่ไปอยู่ตะกี้บ้านฤาษีเราใหญ่ไปอยู่ผู้ค่อยไปอยู่กัน
ปู่องค์ดำ
พูดแล้วเมืองลาวเพิ่นนี่ฤาษีตัวนี้
ค่ะ
เพิ่นนี่เพิ่นนี่สิมาแทนหรือจังได๋ก็บ่ฮู้
ค่ะ
ผู้ใหม่บ่พ่อ
ผู้ใหม่เด้นี่องค์ดำเนี่ย
แสดงว่าภูมิดีเนาะค่ะเนาะ
เพิ่นเพิ่นเออเพิ่นหากูบอกงวดแรกเด้นี่เพิ่นสิบอกหกงวดพ่อเพิ่นว่าบอกกับมันแหม
ครับ
อ
บอกกับหลานนั่นบักทืหารนั่น
ม
ที่เพิ่นหลานไปเจอเป็นยังไงก็พ่อคล้ายๆคนบ้าที่บอกพ่อที่พ่อได้ยินครับ
ห้วย อันนี้บ่
ที่เพิ่นเขียนให้ไหม
เออคือมันว่าเลี้ยวเบิ่งก็เป็นตาย้านคือคนบ้าคนหลงป่าจะคือคนป่านี่มันว่าเลี้ยวเบิ่งแต่ว่ามันบ่เบิ่งบ่เบิ่งหลายมันว่า
ครับ ครับ
นี่ดิเพิ่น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 เขียนให้นี่มันว่าของของมันได้นี่
อืม
อ๋อลายมือเพิ่นบอกพ่อ
มันฝากฝากมาให้เออข่อยก็เลยจับจื้อไว้เลยแหม
เออ
อ๋ออันนี้คืองวดก่อนสองสองหนึ่ง
เอองวดเอองวดก่อนนี่เพิ่นเขียนเขียนมาแบบนี้เลยมันว่าให้ให้เจ้าไปเบิ่งผู้ลุงมันว่าฝาก
ครับ
ค่ะ
มาให้ผู้ลุงเบิ่งแหม
จ้ะ
ที่แรกเพิ่นบ่เชื่อบ่ครับพ่อ
ไหว เออ
แต่ว่า
เอามัน
นิ้วมือนี่ยังสะอาดที่บ่พ่อเพิ่นแนมเห็นน่ะ
มันว่าเลี้ยวเลี้ยวเบิ่งเล็บเบิ่งตีนเลยเมื่อคือคือคือพวกหน้าใหญ่ๆนะมันว่าขาวงามแท้หมอว่า
ครับอืม
แต่ว่าเบิ่ง
ครับ
ว่าบ้าก็
หน้าตารูปลักษณ์มันคือคนบ้าติ
เออคือ คือบ้าผมเอาเป็นญาติมันว่าเขาเจ้าเป็นเจ้าญาติแต่ผู้ลุงแลนใหญ่แล้วว่า
บัดไปเบิ่งมือเบิ่งตีนเอาคือดูดีคือเป็นคืออัน
เออ เราบ่ดูนะมันว่า
อืม
ครับ
ค่ะ
มือสะอาดดีมาหรือ นายใหญ่ๆมาลี่อยู่แถวนี้บ่หมอว่านายพ้นนายอันนั้นเพิ่นบ่นอนว่า
ค่ะพ่อ
คนบักงามนึงแต่ว่าหักเป็นตาย้านแนวบ่จักหนวดลุกคุ้งข้างเนาะเนาะผมยาวมันว่า
ครับ แสดงว่าหลานของคุณพ่อไปเจอครั้งแรกเลยแม่นบ่ครับอืม
เออครั้งแรกเลยได้ไปไปพ่อเพิ่นเนี่ย
ไปเห็นครั้งแรกก็ได้
อืม
อืมฝากมันนำบักล้านเด้อบัก
สามโตเลยติ
ครับ
ล้านออกมาหลานเจ้าฝากเรียกมาให้เจ้า
จ้ะ
พ่อใหญ่มันว่าใส่บ่เบิ่งน่ะโอ้แม่นลีสองสองหนึ่งแม่นอยู่แล้วมันบอกข่อยซื้ออยู่แต่ว่าข่อยบ่ได้ซื้อว่ะ
เพิ่นเขียนให้เลยบ่ครับ
เพิ่น
ฮะ
เพิ่นเขียนให้เลย
สองสองหนึ่งนะคะเข้า
เออเขียนเขียนให้เลยได้นี่
อืม
สามตัวตรงๆเลยนะคะท่านผู้ชม
หนัง หนังสือเราเลยนะหั่นเนี่ยอันเบิ่งเบิ่งคักดูหั่นเออนี่หนังสือเพิ่นฤาษีองค์ดำได้หนังสือเพิ่นเอง
อันนี้คือลายมือเพิ่นเลย
อืม
ได้เขียนน่ะ
โอ้นี่นี่นี่
ฤาษีองค์ดำ
เออ
นี่เพิ่นเขียนให้เลยสั่น
เออมาให้เบิ่งเลยในในอักษรของเพิ่น
สองสองหนึ่ง
ครับ
เลยแหมเขียนให้เลยได้
ค่ะ
อ
งวดที่ผ่านืมาสอง
ม
เอองวดที่ผ่านมาเนี่ยหนังสือเราน่ะเออมาว่าเราคือหนังสือเขียนงามแท้มันว่า
สองหนึ่ง ครับ
ค่ะ
คนจบสูงๆเติบอยู่ได้นี่มันว่า
อืมแต่ว่า
อืม
หลานเว้า
แนมเบิ่งก็คือจั่งคนบ้า
เออเออเป็นตาย้านมันว่าคันแม่นพอลูกบ่เห็นย่านย่านอยู่ในอยู่ป่าในดงมันว่า
อืม ครับ <chuckles>
น้อยกูแลนใหญ่แล้วว่ากูบ่อยู่แล้ว
วันนี้ไปพ่อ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 เพิ่นแล้วเว้ากับเพิ่นเพิ่นสิให้จักงวดก็ค่ะพ่อ
ให้หกงวดมันว่า
ให้หกงวด
มื้อก่อนมันโทรมาไหนบ่
ครับ
มื้อแลงมื้อแลงมื้ออื่นก็สิโทรหาผู้ลุงอีกย่านย่านผู้ลุงบ่ซื้อ
ครับ
เลขตัวนี้มันว่า
อย่าลืม
อืม
เออถือออกให้อีกแล้วคิดบ่หกงวดนี่สิให้ถือทั้งหกงวดเลยเขาว่าแหมมันบอกให้ฟัง
ครับ ครับ
โอ้จะถูกแล้วว่าคันหกงวดจะรวยได้แล้วมันว่าคันซื้อหลายบางงวดนี่ค่อยซื้อหลายได้มันว่า
งวดงวดวันที่หนึ่ง
ครับ
ค่ะ
หมอว่าหาซื้อแบตเตอรี่หาก็ได้สิบแปดใบมันว่า
โอ
มันโทรมาน่ะ
้
เลขตัวนี้น่ะ
อืม
ป้ามึงไปซื้ออยู่ไสอยู่แถวอุบลมันว่า มันเป็นทหารอยู่ค่าย
งวดวันที่หนึ่งจะเป็นงวดที่สอง
มันเป็นทหารอยู่ค่ายบยนมุขวงนี่แม่มันเป็นผู้หัวหน้าควบคุมเขาอยู่นี้บักนี่มันเลยไปหาพอมันพอเนี่ยพาไปคือเอากล้วยไม้
ค่ะพ่อ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ ฮะ
แสดงว่างวดนี้เพิ่นก็เขียนให้แล้วแม่นบ่พ่อ
เออเราเราเราเขียนเขียนให้หมอเลยนี่นี่นี่ตัวเดียวสิได้แล้วบ่หลายตัวได้ของเพิ่นน่ะ
ครับ ครับ
บ่คือเฮาได้นี่เฮาให้ครูได้ของเพิ่นตัวเดียวนี่
มันมีตัวใดแน่พ่อ
ของเพิ่นนี่แปดเก้าสองของเฮาเพิ่นสองเก้าแปดแหม
อืม
อ้าวคือกลับกันสิ
เอาของปู่อินดำแปดเก้าสองบ่พ่อ
เลข เออนี่เลขเฮามันถูกตรงๆแม่นบ่โลกเลขเราบ่พันมาแต่นี้ได้มันเห็นบ่เจ็ดเก้าของเฮาก็เจ็ดเก้าคันมาสิเนาะ
ค่ะ
คันขึ้นไปสิก็แปดสี่นี่ของเพิ่นแปดสี่ของเฮาก็ถูกเด้แปดเจ็ดสี่เก้าของเฮาได้นี่ของฤาษีได้นี่
ค่ะ อืม ค่ะ
มันเลขตัวเดียวกันแต่ว่ามันกลับกันซื่อๆแหม
อืม บอกว่าผมอยากถามของปู่อินดำก่อนนะแม่พ่อ เพิ่นให้เน้นๆมาตัวใดจังซี่แหมครับ
ปูองค์ดำ
เพิ่นเพิ่นเด่นมาบ่แปดสี่นี่
ครับ ครับ
แปด
ตัวเดียวได้
สองตัวในแปดสี่
สี่
เออล่างได้
สามตัวนะพ่อ
สามตัวก็แปดเก้าสองตัวเดียวเลยแม่
ครับนี่แหละผมเลย
แปดเก้าสองกับแปดสี่เนาะค่ะเนาะ
เออบ่หลายตัวเด้ เออนี่แหละนี่เขาเน้นตัวนี้ได้เนี่ยเพิ่นนั่นเออเพิ่นนี่นั่น
ซ้ำนี่เพิ่นให้
อืม
ให้แค่นี้บ่พ่อปู่ฤาษี
ฤาษี ฤาษีองค์ดำให้ให้เท่านี้เพิ่นเนี่ย
ค่ะ
ครับ
แต่เลขเลขเฮาก็ให้ให้คู่นึงนี่สามสามสองแล้วก็สองเก้าแปด ของเฮาได้นี่
เอาเอาของปู่ฤาษีอินดำให้
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
เอฟซีเบิ่งซะ
เอาของ
เอา
ก่อนเนาะ
อินดำก่อนนะครับ เพราะว่ายานเอฟ
เอาองค์ดำเนาะ
ซี มันสับสน
ค่ะ
เออนี่องค์ดำนี่ก็ตัวนี้แหละแปดสี่เด่นได้เนี่ย
นะครับ ครับ
ค่ะ
เด่นแปดสี่แล้วก็ เด่นบักสามตัวนี่ก็แปดเก้าสองนี่ของเพิ่
ครับ
ค่ะ
นวันงวดวันที่หนึ่งนี่ไหน
ครับ
หมอ
อืม
แต่งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้สองสองหนึ่งแม่นบ่พ่อ
บอกมา ให้สองสองหนึ่งนี่นี่
ครับ
อีหยังเจ็ดเก้าของปู่อินดำอีหยังพ่อตัวร่องบ่
นี่นี่นี่ตัวนี้นี่ ฮะ
เจ็ดเก้าคือตัวร่องบ่ตัว
อันนี้บ่เออตัวเฮาเฮาเพิ่นว่าบ่บ่ให้ซื้อหลายหลานเว้าได้นี่แต่ว่าเพิ่นบ่ได้บอกหรอกว่าให้
อ๋อตัวร่องเจ็ดเก้าเขียนนำ
ฤาษีองค์ดำเราบ่บอกว่าบ่ให้ซื้อหลายเด้
เก้าอีก
อ๋อ
ลูกหลานว่าบ่ให้ซื้อหลายตัวนี้ให้ให้เด่นตัวนี้หลานเว้า
อ๋อ
ให้ซื้ออยู่แต่ว่าบ่แม่นตัวเน้น
เออเราบ่เว้าได้นะเราเราเขียนให้แล้วเลยคนมันปึกเราว่าต้องเขียนให้แบบนี้จังสิฮู้
อืมเจ็ดเก้านั่นตัวหนึ่งเนาะพี่น้องจะเป็นตัวร่องไว้ตัวกันไว้
อย่า เออเราว่าอย่ามาถามว่าบอกเลขบอกหวยเด้อเพิ่นว่าบอกบอกบอกหมอน่ะแม่หมอทหารหลานน่ะ
ค่ะพ่อ
ค่ะ
ครับครับผมบ่ถามดอกครับผมเอาอัน ปัจจัยมาให้มาให้ปู่หมอว่าบ่บ่บ่เอาดอก
ค่ะพ่อ
ให้สมเจ้าข่อยข่อยมัน
โอ้เพิ่นได้โชคสองสองหนึ่งแล้วเพิ่นเลยสิเอาเงินไปถวายเพิ่น
มันมีพออยู่พอกินแล้ว เออเอาเงินไปถวายเพิ่นบ้านเพิ่น
จ้า
เพิ่นเพิ่นก็มีหมู่อยู่นะมันอยู่นำเพิ่นน่ะ
ค่ะ
หมู่หรือสมุนก็บ่ฮู้แหล้วหมอนึงก็พายาม จักสิยามหยังบ่ฮู้มันว่า มานำเพิ่นน่ะ หมอนั่นก็ได้
ถือว่าเป็นโชคเลยเนาะพ่อไปเห็นครั้งแรกกันเนาะ
หมอนั้นบ่ปากหมอนั่นน่ะบ่ปากบ่เว้าถามก็บ่เว้า
ค่ะเพิ่นสิให้จักงวดก็พ่อ
เจ็ดงวดอันหกงวด
ตอนนี้คือเป็นงวดที่สองบ่
งวดงวดเอองวดที่สองนี่
ค่ะ
สาธุเด้อปู่เด้อ
อ่ะพี่น้องให้โชคให้มานำกันสุขสุขคน
โอ้ยข่อยว่าคันคันถือบัก ของฤาษีนี่บอกบอกแปดเก้าสองนี่หลานเขาว่า ดังทั่วปัดมันมันไปบอกพี่บอกน้องมันอยู่เทาแท่นอยู่อุบลอยู่ศรีสะเกษบอกว่าได้น้องมันน่ะ
ครับ
มันได้ลูกได้ลูกสี่คนน้องชายเนี่ย
แต่ว่าแปดเก้าสองนี่อันผู้เอามานี่บอกทั่วเบิดแล้ว
ทั่วทั่วเอิญบอกบอกหลานมันเหลือซื้ออ้ายน้องมันเนาะ
ครับ
น้องมันอยู่สุรินทร์ไปเอาผัวอยู่มันก็โทรไปบอกให้ซื้องวดมอยาเขาก็ถือห้อยหลายเติบแล้วถือปัดคู่คนน้องนั่น
ค่ะ ค่ะ
ครับ
มันบอกให้น้องมันซื้อ
อืม
มันเป็นลูกกก
ได้ตรงๆนะพ่อเนาะ
ฮะ
แต่สองสองหนึ่งตรงๆอ่ะที่ผ่านมา
เออตรงๆเลยไหนนี่นี่นี่ถือตรงๆเลยไหนเพิ่นเนี่ย
อ่ะพ่อ เอาตัวเลขแนวทางของปู่ฤาษีองค์ดำนะครับ
ครับครับ
อันนี้ปู่ฤาษีองค์ดำให้เอฟซีดูก่อนเนาะ
ครับ เพิ่นให้มานะครับ
เออเอา
นะคะ
งวดที่ผ่านมาปู่เพิ่นให้สองสองหนึ่งนะครับแต่ว่างวดนี้เพิ่นให้มาแปดเก้าสองแปดสี่ตัวกันคือเจ็ดเก้านะครับ
ครับ ครับ
มีแค่นี้เนาะครับเนาะ
ครับอย่าลืมว่าเพิ่นสิบอกให้หกงวดเท่าไหนหมอว่า
โอ้เพิ่นจะให้หกงวดป่ะครับ
เออเออแล้วแล้วเลยบานนี้
ครับ
แต่เพิ่นจะไปไสเพิ่นบ่บอกไหม
จะให้แค่หกงวดบ่พ่อ
ครับ
อืมค่ะ เพิ่นว่าจะให้แค่หกงวด
เป็นหยังกะยาหมอนี่ว่าขอขอแต่ว่าได้หกงวดก็พอแล้วหมอว่าหมอนั่น
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าสิบ่บอกไผบอกแต่ผู้ลุงนี่ได้กับน้องนุ่งเขาเท่านั้นเด้
อืม ครับ
เออสิบ่บอกผู้อื่น
แสดงว่าพ่อจะรู้เป็นคนที่สองเนาะ
ครับ
แสดงเป็นความโชคดีของหลานเนาะครับเนาะ
แต่แต่แต่คนจะไปขอถ่ายคลิปนี่หมอหมอยังบ่ถ่ายเด้
ครับ
ย่านมันดังทั่วโลกมันว่าบ่บ่ต้องถ่ายเดี๋ยวผมสิมาบอกคือเก่ามันว่า
ครับ
ค่ะสิขออัน
บอกให้ซื้อนำกันคือเก่า
อืม
ลงคลิปขอเบอร์โทรจังสียังบ่ทันได้ให้
อืม
บ่มันบ่ให้เด้
จังสี
ครับ
อืม ถ้าแม่นให้ก็ให้แต่เบอร์พ่อเนาะ
มันว่าห้ามห้ามบอกคนเด็ดขาดผู้ลุงมันว่า
พ่อพ่อจำเบอร์โทรได้บ่เบอร์โทรของพ่อนะเพื่อ เอฟ ซี เป็นโชคดีมีโชคลาภนำ
โอ้เบอร์เบอร์โทรจำได้อยู่
ครับ บอกบอก
เอาเว้าเลยจ้าพ่อ
ศูนย์แปดศูนย์
มาเลยครับ ศูนย์แปดศูนย์
เก้าหนึ่งเก้า
เก้าหนึ่งเก้า
สองหกอันสามหกแปดห้า
สามหกแปดห้า นะครับเป็นเป็นเบอร์ของคุณพ่อสำราญชัยนะครับ
ครับเท่านั้น ครับครับผม
เพื่อผู้ใดโชคดีมีโชคลาภจากร่วมทำบุญกับคุณพ่อสำราญชัยนะครับ
ครับ
กับตัวเลขของปู่ฤาษีองค์ดำนะครับงวดที่ผ่านมาเพิ่นให้ตรงๆสามตัวสองสองหนึ่งนะครับงวดนี้ก็ขอโชคดีมีโชคลาภเด้อครับเด้อ
งวดนี้ให้ตัวไหน อ่านให้ เอฟ ซี ฟังหน่อยตัวไหนคะ
แปดเก้าสองสำหรับแนวทางสามตัวนะครับสองตัวจะมีแปดสี่ที่เน้นๆนะครับ
ค่ะ
ตัวกันก็คือเจ็ดเก้าหามลืมเด้อครับเด้อ
งวดวันที่หนึ่งธันวาคมนะคะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ
ครับใกล้ใกล้สิฮอดนี่ล่ะ
ค่ะจะได้
แต่ฝันเห็นเกี่ยวแต่กับรถว่าสิเอารถคันนั้นไปเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเวทีหมอลำ
ครับ
ค่ะ
ฝันอยู่แล้ววางยานี่แม่นนอนกำลัง
ครับ
ค่ะ
ฝัน
อ่ะสำหรับคลิปนี้เป็น
เอาเดี๋ยว
เออกำลังสิ
ตัวเลขของปู่องค์ดำเนาะ
ครับ
ตัวเลขเนาะ
พ่อเนาะ
อืม ครับเดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยวขอเอาตัวเลขลงก่อนค่ะ
ค่ะ
รอติดตามความฝันของคุณพ่อ
ค่ะ
คุณพ่อก็ฝัน ฝันแม่นนะครับ รอติดตามนะครับ
เดี๋ยวรอติดตามความฝันนะคะ
รอแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภของปู่องค์ดำนะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมก็ขอโชคดีมีโชคลาภด้วยครับเด้อขอโชคโชดมั่งหมานนะครับสำหรับแนวทาง ของคุณพ่อสำราญชัยนะครับหนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ขอโชคดีมีโชคลาภด้วยครับเด้อ สวัสดีครับ